สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ได้ตำบักกอเฮิมใส่ปูนาปูนาดองพี่น้องเอ้ยเพี่ยแซ่บๆน้ำกันจ้า
มาจ้าพี่น้องกินเทียมกันจ้ะ
ปูปลาร้านัวๆนัวๆพี่น้อง
จ้ะ
ได้ทอดเนี่ย
ก็คือ
เนี่ยเดี๋ยว
ถั่วงอกพี่น้อง
แม่น นมจีนแม่อยู่ใส่ละ
นี่นะจ๊ะ
มาพี่น้อง
มาพี่น้องจ้ะ
กินน้ำกันแซ่บๆเลย ว่างตรงนี้เลยมันสิแซ่บพี่น้องสิเห็นเนาะ ใส่นี่ก็ได้ไม่เก็บ
จ้ะ
เป็นได โอ้
พี่น้องจ้ะ กินน้ำกันแซ่
กินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง
บ
นี่เด้อเนี่ยยัง
อืม
เออ
ติดมือ
ตุยมือดอกเอาน้ำปลาไม่ให้แม่นั่นน่ะ
อืมผมครับ สิบใส่เลยจ้ะ
เป็นแบบ
อืมเนี่ยมันเสียบ มาจ้ะพี่น้อง
อันไส้
กินน้ำกันแซ่บๆจ้ะมา
อันไส้กินเนี่ยเหี่ย ไปเด้อลูก มาพี่น้อง
วีเลยจ้ะ
ช่วยเลยนี่ก่อน หนู มาพี่น้อง
เนี่ยงัวตากแดดทอดพี่น้อง อืมแซ่บ
อืม
หอม ทอดเนื้อนี่เพิ่นสิหอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อพี่น้อง แซ่บ
เราซื้อมาบอก อืม สุดยอดเลย นี่กินข้าวปลาอยู่กับบอกน้องซื้อน้ำจีนมาจากบาท
สี่สิบบาทครับ
เพื่อน้องน้ำบอก อืม แล้วสนจำ ลูกชายใส่ซอนนะพี่น้อง อืม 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 หอมจ้ะ เดี๋ยวว่า
ปลาทูเป็นแต่จำดีเลยจำสองคู่พี่น้อง อืม
น่าจะลองใช่อีกนะ
ซาลงไป
ไปแดกกันมีเด้อ
อืม สู้เสียงอะ
ผักกาดยอเนี่ย ตั้งแต่บอนแช่ตู้เย็นมันก็กรอบอยู่แล้วนะจ๊ะ เอาไปแช่อีกมันก็กรอบตืมกัน นี่มันแม่วะ
จ้ะ
อืม
อืม จ้ะ
โอ้แข็งอยู่จ้ะ น้องบ่มักเลยคอมันเลยจ้ะ
จ้ะ หรือมันห้องเอาออกจ้ะ
อืมกินข้าวอยู่ก็ยังเลยอยู่ อืม
อืมพากินไปเลยกับห้องแล้วจ้ะ
แม่ ไปเจ็บแล้วสิมีเหงื่อไหล ไม่ว่ามีแมงวัน เชียงยังไม่ดัง
เสียงรถครับ แซ่บจับพี่น้อง ปูนา
มาบักเกลือ
จ้ะ
อ๋อฉันว่ามันลูกชายอยู่ข้างหลัง
บัวจ้ะ
มือแม่มาถือเอวน้อง
ลูกซ้ายเทวดาไปใส่ลูกสี่ขา
ขนมจีน ใส่ถั่วงอกกับโหระพาก็เข้ากันเนาะ
จ้ะ
อืม
ตามหา
สี่บาทมันเนี่ย
ตามหากันมาเลยเหรอจ้ะ
อืม อันนี้ได้ไม่รู้ใส่จ้ะ อ่ะ
สุดยอดของความแซ่บ
ปลาแดก นึกน้ำจีนน้ำเยอะจ้ะ
จ้ะ โอ้ยเหงื่อไหลพี่น้อง ต้องห่วงเลยเหงื่อ ไหลสวดสวด
กินเผ็ดแห้งออกเนาะ ไม่มา
จ้ะ
อ๋อ แสบหลายก็ลืมเนี่ยเนาะ เอาใจกินอ่ะ
แซ่บแซ่บ ลงเป็นเอ็นเนาะตากแดดมันจะแซ่บ ตากแดดมันตาก ตามหามาแล้ว
กินไปกินไปเผ็ดได้นี่จ้ะ ตอนตำประเด็น ยานบ่เผ็ด
จังสิบ่เผ็ดนี่บ่จ้ะตอนตำใส่เอาใส่เอา
แม่ม เอ้า ขัดกันแล้วได้จ้ามือพี่น้องเอ้ย หยิบซาลายบ่ทันใจ เอา <laughs>
อืม ข้าวเหนียวจ้ะ มักกันดองต่อ อืม
แต่ตัวยังไงเนาะ ช่วงลูกจับอยู่ช่วงเทศกาลนั่น
นี่จ้ะ
สงกรานต์น่ะตัวยังไงเอามาดอง หมดละ อันนี้ซื้อเพิ่นมาจ้ะสิออกเค็มๆหน่อยๆพูดนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง ชิมดีนะ
เนี่ย
ยำกิน
ลูกชายก็กินดีกัน
เหนียวเหนียวแซ่บไปจ้ะ
แม่น
เหนียวเหนียวนิดนึงแต่พอถึงกับเหนียวแห้งดิ ชิมเนี่ย
โอ้เข้าไปลูกนะ คลิปนี้ก็ไว้สนิทพี่น้องจ้า ทั้งกินทั้งเว้าขออภัยหลายเด้อพี่น้องจะกินข้าวปากกะเว้าอยู่ย่านแต่บ่ได้เว้าจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า
ขอบคุณค่ะ